ท่านผู้ชมคะ ปฏิบัติการฝนหลวงสู้ภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เริ่มขึ้นแล้วค่ะ และน้ำแข็งแห้งก็เป็นส่วนประกอบสำคัญที่ใช้เป็นหลักในปฏิบัติการทำฝนเทียม คุณสมชายกูใหญ่ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่แยกก๊าซธรรมชาติ ปตท.บอกว่า ปตท.ได้มอบน้ำแข็งแห้งจำนวน แปดร้อย ตัน มูลค่ารวม หกล้านสี่แสนบาทโดยมีพลเอกปัทมพงศ์ปฐมภักดิ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้รับมอบ เนื่องในพิธีเปิดปฏิบัติการฝนหลวงสู้ภัยแล้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ สนามบินนครสวรรค์ เพื่อสนับสนุนโครงการฝนหลวง หนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ปีนี้เราสนับสนุนน้ำแข็งแห้งนะครับเป็นปริมาณ แปดร้อย ตันนะครับมูลค่าประมาณหก หกล้านสี่แสนบาทนะครับปีนี้ประเทศไทยเกิดสภาวะฝนฝนแรงมากนะครับอย่างไรก็ตามถ้าทางโครงการฝนหลวงต้องการคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มนะครับ เราก็ยินดีที่จะสนับสนุนต่อไปน้ำแข็งแห้งนี่จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในขบวนการที่ทำฝนหลวงนะเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำฝนนะครับให้แก่โครงการฝนหลวงนะครับซึ่งมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนนะครับเราได้สนับสนุนมาตั้งแต่ สองห้าสี่หนึ่ง จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปีนี้ ปตท.ได้สนับสนุนน้ำแข็งแห้ง รวมทั้งสิ้น เก้าพันสามร้อย ตัน คิดเป็นมูลค่ารวมทั้งสิ้นกว่า เจ็ดสิบสี่ ล้านบาทค่ะ